ความตายมันไม่ใช่จุดสิ้นสุดของชีวิต แต่เป็นสะพานที่นำพาจิตวิญญาณข้ามไปสู่ภพใหม่ เสมือนการเดินทางผ่านแม่น้ำกว้างที่ไม่อาจมองเห็นฝั่งตรงข้ามด้วยตาเปล่า แต่ด้วยสติและปัญญาเราสามารถเข้าใจและเตรียมใจให้พร้อมสำหรับการก้าวข้ามนี้ หลายคนอาจเคยตั้งคำถามกับชีวิตและความตายว่า เราจะไปที่ไหนหลังจากลมหายใจสุดท้ายนี้ พุทธศาสนามีคำตอบที่ละเอียดลึกซึ้งและเต็มไปด้วยความจริงที่ไม่ใช่เรื่องลี้ลับ หากแต่เป็นข้อเท็จจริงของธรรมชาติแห่งชีวิตและความตาย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง จักรวาลพุทธ ตำนานที่โลกไม่รู้ ช่องที่จะพาคุณเดินทางสู่เรื่องราวลึกลับ อัศจรรย์ และลึกซึ้งในพระพุทธศาสนาที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน การเกิดขึ้นและการดับไปเป็นธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ของสรรพชีวิต ทุกชีวิตล้วนต้องผ่านความเปลี่ยนแปลง และความตายก็เป็นเพียงหนึ่งในขั้นตอนที่แน่นอนที่สุด ไม่มีใครสามารถหนีพ้นจากมันได้ แต่พุทธศาสนาสอนให้เรามองความตายไม่ใช่เป็นสิ่งน่ากลัว แต่การเปลี่ยนผ่านเป็นสะพานข้ามสู่ภพใหม่ และเป็นโอกาสที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ของขันธ์ทั้งห้า ขันธ์ทั้งห้า ร่างกายและจิตใจของเราประกอบด้วยรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ เมื่อความตายมาถึง ขันธ์ทั้งห้าแยกจากกัน แต่จิตวิญญาณไม่ได้หายไป มันถูกนำไปสู่ภพใหม่ตามกรรมที่เคยกระทำไว้ ความดีสร้างผลดี ความชั่วสร้างผลชั่ว และนี่คือกฎแห่งกรรมที่ชัดเจนที่สุด เราไม่อาจปฏิเสธได้หลายคนคิดว่าความตายเป็นความว่างเปล่า แต่จริงๆแล้วมันเป็นประตูที่เปิดให้เราเข้าสู่ภพใหม่ หากเราได้ทำบุญสร้างกุศลไว้มาก ภพใหม่นั้นจะงดงามและสงบ หากเราทำบาปมาก ภพใหม่นั้นอาจเป็นไปตามความทุกข์ แต่ทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม ไม่ใช่เรื่องบังเอิญชีวิตหลังความตายไม่ได้เหมือนการหลับลึกแบบไม่รู้สึก แต่จิตวิญญาณยังคงรับรู้และสำนึกถึงสิ่งที่เคยกระทำมา การตระหนักถึงกรรมและผลของกรรมนี้เป็นสิ่งสำคัญ พุทธศาสนาจึงสอนให้เราฝึกสติ รู้เท่าทันการกระทำของตัวเอง ตั้งแต่ตอนมีชีวิตอยู่ เพื่อเตรียมจิตให้พร้อมต่อการข้ามสะพานแห่งความตาย สะพานแห่งนี้ไม่ได้มองเห็นด้วยตา แต่สามารถสัมผัสได้ด้วยจิตการฝึกสมาธิและภาวนาเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยให้เราพร้อมสำหรับความตาย เมื่อจิตสงบและไม่ติดข้องกับความอยากได้อยากมี ความตายจะกลายเป็นเพียงขั้นตอนธรรมชาติของการเดินทาง ไม่ใช่เหตุการณ์ที่น่ากลัว เรื่องเล่าของพระพุทธเจ้าก็สอนให้เราเห็นว่าผู้ที่ฝึกจิตอย่างเข้มแข็งสามารถเผชิญความตายด้วยความสงบพระองค์ทรงแสดงให้เห็นว่าความตายไม่ใช่สิ่งน่ากลัว หากเรารู้จักปล่อยวาง จิตจะไม่หวั่นไหว และสามารถข้ามสะพานนี้ไปสู่ภพใหม่ที่ดีได้ ในชีวิตประจำวันเรามักหลงลืมว่าความตายเป็นสิ่งแน่นอน การเตรียมใจรับความตายจึงสำคัญ การทำบุญ การให้อภัย และการสร้างกุศลใจ เป็นการวางรากฐานให้จิตสงบเมื่อต้องข้ามสะพานนี้ ทุกกรรมที่เราทำมีผลต่ออนาคตของเราและภพใหม่ที่เราจะไป การทำสมาธิก่อนตาย การเจริญเมตตา การนึกถึงพระพุทธเจ้า หรือครูบาอาจารย์ผู้ล่วงลับ เป็นสิ่งที่ช่วยให้จิตวิญญาณไม่ฟุ้งซ่าน และไม่ติดข้องกับความกลัว เมื่อจิตสงบ ความตายก็ไม่ต่างจากการก้าวขึ้นสะพานอย่างมั่นคง สะพานที่พาเราไปสู่ภพใหม่ที่พร้อมสำหรับผลของกรรมที่เราเคยสร้างเราควรฝึกตนให้พร้อมสำหรับการข้ามสะพานนี้ตลอดเวลา ไม่ใช่เฉพาะเวลาที่รู้สึกถึงความใกล้ตาย การเตรียมใจนี้คือการตระหนักถึงความไม่เที่ยงของชีวิต ความไม่ยั่งยืนของร่างกาย และความสำคัญของการทำดี การตระหนักเช่นนี้ทำให้ชีวิตทุกวันมีค่าและมีความหมาย ผู้ที่เข้าใจความจริงนี้จะไม่กลัวความตาย และจะใช้ชีวิตอย่างมีสติจิตใจจะไม่หลงไปตามกิเลสและความอยากได้อยากมี แต่จะมุ่งมั่นในการทำความดี ฝึกจิตให้สงบ และรู้จักปล่อยวาง สิ่งเหล่านี้เป็นการเตรียมสะพานให้มั่นคงสำหรับการข้ามไปสู่ภพใหม่ การมองความตายเหมือนการเปลี่ยนบ้านใหม่ เป็นวิธีที่พุทธศาสนาสอนให้เราปรับใจ แทนที่จะยึดติดกับร่างกายหรือความรู้สึกชั่วคราว เราควรเห็นความตายเป็นการเดินทาง การเดินทางที่จิตวิญญาณจะได้ไปเรียนรู้ และเก็บเกี่ยวผลของกรรมที่ผ่านมา หลายครั้งผู้คนกลัวความตายเพราะไม่เข้าใจสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้น แต่พุทธศาสนาชี้ทางให้เราเห็นชัดเจนว่าทุกชีวิตหลังความตายล้วนเกิดจากกรรม ไม่ใช่เพียงโชคชะตาหรือความบังเอิญ การตระหนักนี้ช่วยให้เรารู้จักใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า และเตรียมใจให้พร้อมสำหรับสะพานข้ามสู่ภพใหม่ การให้ทาน การช่วยเหลือผู้อื่น การให้อภัย การฝึกสติ และการเจริญสมาธิ คือสิ่งที่ช่วยให้จิตวิญญาณสงบเมื่อถึงเวลาแห่งความตาย การกระทำเหล่านี้สร้างสะพานที่มั่นคง การข้ามสะพานจึงไม่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่เต็มไปด้วยความสงบและความสุขที่เกิดจากใจที่พร้อมบางคนอาจคิดว่าความตายเป็นเรื่องน่ากลัว แต่เมื่อเรามองในมุมของพระพุทธเจ้า จะเห็นว่าความตายคือเพียงขั้นตอนของการเดินทาง เป็นสะพานที่นำเราไปสู่สิ่งที่ตามมาของกรรม ไม่ว่าผลจะดีหรือร้าย แต่ทุกอย่างล้วนมีเหตุผล และเราสามารถเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ การฝึกตนให้เข้าใจและยอมรับความตาย ช่วยให้ชีวิตที่มีอยู่เต็มไปด้วยความหมาย การทำดี การเจริญสติ การเข้าใจธรรมชาติของชีวิตและความตาย คือการสร้างสะพานแห่งความสงบที่มั่นคงสำหรับจิตวิญญาณ เมื่อเราเห็นความตายเป็นสะพานข้ามสู่ภพใหม่ เราจะไม่ตกอยู่ในความกลัวหรือความกังวล แต่จะมีความสงบและความมั่นใจในการเดินทาง ทุกลมหายใจ ทุกการกระทำของเราจะเป็นการสร้างสะพานให้มั่นคงยิ่งขึ้น การใช้ชีวิตด้วยสติและปัญญา เป็นการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการข้ามสะพานนี้อย่างแท้จริง การข้ามสะพานแห่งความตายไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว หากแต่เป็นสิ่งที่ต้องเข้าใจและเตรียมตัว ผู้ที่ฝึกจิต ฝึกสติและสร้างกุศล จะสามารถข้ามสะพานนี้ไปสู่ภพใหม่ที่ดี มีความสุขและสงบ การตายจึงไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นของภพใหม่ที่เต็มไปด้วยผลของกรรมที่เราเคยสร้าง
การเตรียมใจสำหรับความตาย ไม่ได้หมายถึงการรอคอยความตาย แต่หมายถึงการมีสติรู้ตัวอยู่เสมอในทุกขณะของชีวิต เมื่อเราตระหนักว่าความตายเป็นสิ่งแน่นอน เราจะเห็นคุณค่าของทุกช่วงเวลาที่มีอยู่ การรู้จักปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นต่อสิ่งต่างๆ ช่วยให้จิตสงบและไม่หวั่นไหวต่อเหตุการณ์ใดๆ เมื่อเวลาความตายมาถึง เราจะสามารถก้าวขึ้นสะพานแห่งชีวิตด้วยความมั่นใจ จิตวิญญาณที่เตรียมตัวมาดี จะไม่สับสนหรือฟุ้งซ่าน แต่จะรับรู้และเคารพต่อความจริงของชีวิต การฝึกสมาธิ การเจริญเมตตา และการทำบุญ ล้วนเป็นสิ่งที่ช่วยให้จิตวิญญาณสงบและมั่นคง การทำเช่นนี้เป็นเหมือนการสร้างรากฐานที่แข็งแรงให้กับสะพานแห่งความตาย เพื่อให้จิตสามารถเดินข้ามไปสู่ภพใหม่ได้อย่างปลอดภัยและมั่นคง หลายคนไม่เข้าใจว่าภพใหม่คืออะไร พุทธศาสนาสอนว่าภพใหม่เกิดขึ้นตามกรรมที่สะสมไว้ กรรมดีส่งผลให้เกิดภพใหม่ที่สงบและสุข ภพที่เต็มไปด้วยความสว่างและความสุข ภพเหล่านี้ไม่ได้จำกัดอยู่ที่โลกมนุษย์เท่านั้น แต่รวมถึงโลกเทวดา โลกพรหม และโลกอื่น ๆ ที่จิตวิญญาณสามารถไปได้ตามผลของกรรม ในทางกลับกัน กรรมชั่วส่งผลให้เกิดภพใหม่ที่เต็มไปด้วยความทุกข์ ภพที่จิตวิญญาณต้องเผชิญกับผลของการกระทำที่ผ่านมา ความเข้าใจเรื่องนี้ช่วยให้เรามีแรงจูงใจในการทำความดี และระวังการกระทำที่เป็นบาป หรือสร้างทุกข์ให้กับผู้อื่น การใช้ชีวิตด้วยความตระหนักรู้และความเมตตา จะเป็นสะพานที่มั่นคงที่สุดในการข้ามสู่ภพใหม่ การทำสมาธิก่อนตาย เป็นการฝึกให้จิตสงบและอยู่เหนือความกลัว จิตที่สงบจะสามารถเผชิญความตายได้โดยไม่หวั่นไหว พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ผู้ปฏิบัติฝึกเจริญสติและสมาธิอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้จิตวิญญาณพร้อมสำหรับการข้ามสะพานแห่งชีวิต การฝึกนี้ไม่เพียงช่วยให้เราเผชิญความตายได้อย่างสงบ แต่ยังช่วยให้ชีวิตประจำวันเต็มไปด้วยความสงบและความสุข ความตายเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา เพื่อให้ชีวิตเกิดและดับอย่างสมดุล การยึดมั่นในร่างกายและความรู้สึกชั่วคราวทำให้เราตกอยู่ในความทุกข์ แต่การรู้จักปล่อยวางและเข้าใจธรรมชาติแห่งความไม่เที่ยงทำให้จิตพร้อมสำหรับการเดินทางครั้งสำคัญนี้ การข้ามสะพานสู่ภพใหม่ไม่ใช่เรื่องลึกลับเกินเข้าใจ แต่เป็นกระบวนการธรรมชาติของชีวิต เมื่อเรารู้จักกรรมและผลของกรรม จิตวิญญาณจะสามารถเดินทางต่อไปได้อย่างมั่นคง ความดีที่ทำไว้ ความเมตตาที่มีให้ผู้อื่น และความสงบในใจ จะเป็นแสงนำทางให้เราไม่หลงทาง ผู้คนหลายคนกลัวความตายเพราะไม่เข้าใจสิ่งที่จะเกิดขึ้น พุทธศาสนาชี้ให้เห็นว่าการตายเป็นเพียงขั้นตอนหนึ่งในวงจรชีวิต ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุผล และผลของกรรมจะพาเราผ่านสะพานไปสู่ภพใหม่ การเข้าใจเรื่องนี้ช่วยให้เรามีชีวิตที่มีคุณค่า และสามารถเผชิญความตายได้อย่างสงบ การเจริญเมตตา การให้อภัย และการสร้างกุศลใจ เป็นสิ่งที่ทำให้จิตวิญญาณสงบและมั่นคง เมื่อถึงเวลาแห่งความตาย การทำเช่นนี้ไม่เพียงเตรียมความพร้อมสำหรับภพใหม่ แต่ยังทำให้ชีวิตปัจจุบันเต็มไปด้วยความสุขและความสงบ การกระทำดีและการเจริญสติ คือสะพานที่มั่นคงที่สุดสำหรับการข้ามสู่ภพใหม่ ความเข้าใจเรื่องกรรมและการเกิดใหม่ทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตอย่างมีสติ การกระทำทุกอย่างที่ทำในชีวิตนี้จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของจิตวิญญาณ การทำดี การช่วยเหลือผู้อื่น และการฝึกสติจะสร้างสะพานที่มั่นคงและปลอดภัยสำหรับการเดินทางข้ามสู่ภพใหม่ บางครั้งการตายอาจมาอย่างไม่คาดคิด แต่ผู้ที่เตรียมใจและฝึกจิตมาอย่างต่อเนื่อง จะสามารถเผชิญได้อย่างสงบ การเจริญสติและสมาธิช่วยให้จิตอยู่เหนือความกลัว การเห็นความตายเป็นเพียงขั้นตอนของการเดินทาง จะทำให้เรามีความสงบและมั่นคง แม้ในเวลาที่ความตายมาถึง เมื่อเรามองความตายเป็นสะพานข้ามสู่ภพใหม่ ชีวิตประจำวันก็จะเต็มไปด้วยความหมาย การกระทำทุกอย่างจะถูกทำด้วยสติและความระมัดระวัง การปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น ช่วยให้จิตไม่ฟุ้งซ่าน การฝึกจิตให้สงบและพร้อมสำหรับการข้ามสะพานนี้ เป็นสิ่งที่พุทธศาสนาสอนให้เราเตรียมตัวตลอดเวลา ผู้ที่ฝึกจิตและทำความดี จะพบว่าความตายไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่เป็นโอกาสใหม่ในการเริ่มต้นภพใหม่ การทำบุญ การเจริญสติ และการทำจิตใจให้สงบ จะช่วยให้สะพานแห่งความตายมั่นคงและปลอดภัย การเข้าใจความจริงนี้ทำให้เรามีชีวิตที่สงบและมีความสุขแม้ในทุกขณะของชีวิต การตระหนักถึงความไม่เที่ยงของชีวิต และการเข้าใจธรรมชาติของการเกิดและดับทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ การเจริญสติและสมาธิช่วยให้จิตพร้อมสำหรับการข้ามสู่ภพใหม่ การกระทำดีและการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น คือสิ่งที่จะช่วยให้จิตวิญญาณสงบและมั่นคง ในทางกลับกัน การตายได้หมายถึงการเริ่มต้นใหม่ การเข้าใจความจริงนี้ช่วยให้เรามีชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย การกระทำทุกอย่างที่เราทำในชีวิตนี้ จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของจิตวิญญาณ การเจริญเมตตา การฝึกสติและการทำความดี คือสะพานที่มั่นคงที่สุดสำหรับการข้ามสู่ภพใหม่
การเข้าใจความตายไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเตรียมตัวสำหรับอนาคตหลังความตาย แต่ยังช่วยให้เราใช้ชีวิตปัจจุบันอย่างมีคุณค่า เมื่อเรารู้ว่าทุกการกระทำทุกความคิดจะส่งผลต่อภพใหม่ การใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังและมีสติจึงเป็นเรื่องสำคัญ การเห็นความตายเป็นสะพานไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัว แต่เป็นการสร้างความเข้าใจว่าชีวิตคือการเดินทาง
การฝึกจิตเพื่อเตรียมใจรับความตาย เป็นเรื่องที่ผู้ปฏิบัติจริงจังทำมาเป็นเวลานาน การทำสมาธิ การเจริญสติ และการนึกถึงความไม่เที่ยงของชีวิต จะช่วยให้จิตพร้อมสำหรับก้าวข้ามสะพานแห่งนี้ เมื่อจิตสงบ ความตายก็ไม่ต่างจากการก้าวขึ้นบันไดสู่ภพใหม่ ผู้คนหลายคนมองความตายด้วยความกลัว ความไม่แน่นอน และความเสียใจ แต่พุทธศาสนาชี้ให้เห็นว่า ความตายเป็นเพียงขั้นตอนธรรมชาติ การเข้าใจเรื่องนี้ช่วยให้จิตใจสงบ การเตรียมตัวและการทำบุญ เป็นการสร้างรากฐานที่มั่นคงสำหรับจิตวิญญาณที่จะก้าวไปข้างหน้า การทำบุญและการเจริญเมตตาไม่ใช่เพียงเพื่อคนอื่น แต่เป็นการเตรียมตัวให้จิตของเราเอง เมื่อเราทำความดี เรากำลังสร้างสะพานที่มั่นคงและปลอดภัยสำหรับตัวเราเอง ความเมตตา ความกรุณา และการให้อภัย คือสิ่งที่จะทำให้จิตวิญญาณสงบ และพร้อมสำหรับภพใหม่ หลายคนสงสัยว่าภพใหม่จะเป็นอย่างไร พุทธศาสนาสอนว่าภพใหม่เกิดจากกรรมที่เราสะสมไว้ ภพที่ดีเกิดจากการทำดี ภพที่ทุกข์เกิดจากการทำชั่ว แต่ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับความตั้งใจและการกระทำของเรา การรู้จักกรรมและผลของกรรมทำให้เราเห็นความสำคัญของทุกการกระทำในชีวิตนี้ การเจริญสติและสมาธิช่วยให้เราตระหนักถึงความไม่เที่ยงและความเปลี่ยนแปลงของชีวิต เมื่อจิตสงบและไม่ติดข้องกับกิเลส ความตายก็ไม่ต่างจากการก้าวขึ้นสะพานอย่างมั่นคง การเตรียมใจนี้ไม่ใช่เรื่องยาก หากเราเข้าใจธรรมชาติและฝึกจิตเป็นประจำ การข้ามสะพานสู่ภพใหม่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่เป็นกระบวนการที่สะสมมาตลอดชีวิต การทำความดี การเจริญสติ และการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น คือสิ่งที่จะช่วยให้สะพานมั่นคง การเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้ คือการสร้างความมั่นคงให้กับจิตวิญญาณในอนาคต ผู้ที่ฝึกจิตอย่างสม่ำเสมอ จะสามารถเผชิญความตายได้ด้วยความสงบ ไม่หวั่นไหวและไม่หลงทาง การเจริญเมตตา การให้อภัย และการทำบุญ จะช่วยให้จิตสงบและมั่นคง แม้เวลาความตายมาถึง การเข้าใจเรื่องนี้ทำให้เราไม่กลัว และสามารถข้ามสะพานสู่ภพใหม่ได้อย่างมั่นใจ ความตายเป็นการเปลี่ยนผ่าน ไม่ใช่จุดจบ การเห็นความตายเป็นสะพาน ช่วยให้เราเข้าใจว่าชีวิตคือการเดินทาง ทุกการกระทำ ทุกความคิด มีค่า และทุกสิ่งที่เราทำจะส่งผลต่อภพใหม่ การทำดีและฝึกจิต คือการสร้างสะพานที่มั่นคงสำหรับการเดินทางครั้งนี้ ผู้ที่ตระหนักถือความจริงนี้จะไม่ตกอยู่ในความกลัวหรือความกังวล การเจริญสติและสมาธิช่วยให้จิตสงบ การปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นและการทำดีทำให้สะพานมั่นคง การข้ามสะพานแห่งความตายจึงเป็นการเดินทางที่สงบและปลอดภัย การเข้าใจเรื่องกรรมและภพใหม่ช่วยให้เราเห็นความหมายของชีวิต การใช้ชีวิตด้วยความสติ การเจริญเมตตา และการทำความดีทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความสุขและความสงบ การเตรียมตัวสำหรับความตายไม่ได้หมายถึงการรอคอย แต่เป็นการฝึกจิตให้พร้อมสำหรับการเดินทางครั้งสำคัญนี้ การตายคือสะพานข้ามสู่ภพใหม่ เป็นความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงสอน เราไม่อาจหลีกเลี่ยงความตาย แต่เราสามารถเตรียมใจให้พร้อม การทำบุญ การฝึกสมาธิ และการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น เป็นวิธีสร้างสะพานที่มั่นคงสำหรับจิตวิญญาณ เมื่อเรามองความตายเช่นนี้ เราจะเห็นชีวิตทุกวันมีค่า การกระทำทุกอย่างที่ทำด้วยสติและเมตตาจะช่วยสร้างสะพานให้มั่นคง การเข้าใจความจริงนี้ทำให้เราสามารถเผชิญความตายด้วยความสงบและมั่นใจ การตายจึงไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่เป็นการเริ่มต้นภพใหม่ที่สวยงาม การเจริญสติ การทำบุญ และการฝึกจิต เป็นสิ่งสำคัญในการเตรียมตัวสำหรับสะพานแห่งความตาย การฝึกเหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้จิตสงบ แต่ยังทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความสุขและความสงบ การเห็นความตายเป็นขั้นตอนธรรมชาติ ช่วยให้เรามีชีวิตที่มีคุณค่า ผู้ที่เข้าใจความจริงนี้จะไม่หวาดกลัวความตาย แต่จะเผชิญด้วยความมั่นคง การฝึกจิต ฝึกสติ และการทำความดี เป็นการเตรียมสะพานที่มั่นคงสำหรับการข้ามสู่ภพใหม่ ทุกการกระทำที่เราทำในชีวิตนี้ คือรากฐานของสะพานนี้ เมื่อเราพร้อมสำหรับการข้ามสะพาน ความตายจะไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่เป็นการเดินทางสู่ภพใหม่ที่เต็มไปด้วยผลของกรรม การเจริญสติ การทำความดี และการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น คือสิ่งที่จะช่วยให้จิตวิญญาณสงบและมั่นคง การมองความตายเป็นสะพานข้ามสู่ภพใหม่ ช่วยให้เราใช้ชีวิตทุกวันอย่างมีคุณค่า ทุกการกระทำทุกความคิดจะเป็นส่วนหนึ่งของสะพาน การฝึกจิตให้สงบและทำความดี คือวิธีที่ดีที่สุดในการเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางครั้งสำคัญนี้
การเข้าใจความตายและภพใหม่ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว แต่เป็นกระบวนการที่ต้องฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง เมื่อเราตระหนักถึงความไม่เที่ยงของชีวิตและสิ่งรอบตัว การปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น จะช่วยให้จิตพร้อมสำหรับข้ามสะพานแห่งความตาย การฝึกสมาธิและเจริญสติช่วยให้จิตวิญญาณสงบ ไม่ฟุ้งซ่านเมื่อถึงเวลาที่ชีวิตในร่างกายจะดับลง ความสงบนี้เป็นเหมือนเสาหลักของสะพาน ทำให้จิตวิญญาณสามารถเดินทางข้ามไปสู่ภพใหม่ได้อย่างมั่นคง การตระหนักถึงเรื่องกรรมและผลของกรรมเป็นสิ่งสำคัญ เพราะทุกการกระทำที่เราทำในชีวิตนี้จะส่งผลต่อภพใหม่ ผู้ที่ทำความดีและฝึกจิตมาอย่างต่อเนื่อง จะสามารถเผชิญความตายได้อย่างสงบ พุทธศาสนาสอนว่า ความตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัว หากเรารู้จักเตรียมตัวและทำความดี เมื่อจิตสงบ ความตายจะเป็นเพียงขั้นตอนธรรมชาติของการเดินทาง ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้เราหวาดกลัว การให้ทาน การเจริญเมตตา และการฝึกสติ คือสิ่งที่จะช่วยให้จิตวิญญาณสงบและมั่นคง ความดีที่เราทำจะสร้างสะพานที่มั่นคงสำหรับการข้ามสู่ภพใหม่ การฝึกจิตให้สงบและมีสติช่วยให้เราพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ และสามารถเผชิญความตายได้อย่างมั่นใจ หลายคนสงสัยว่าภพใหม่คืออะไร พุทธศาสนาสอนว่าภพใหม่เกิดตามกรรมที่สะสมไว้ ภพที่ดีเกิดจากการทำดี ภพที่ทุกข์เกิดจากการทำชั่ว แต่ทั้งหมดนี้เกิดจากผลของกรรม ไม่ใช่เพียงโชคชะตาหรือความบังเอิญ การตระหนักถึงเรื่องนี้ช่วยให้เรารู้จักใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าและมีสติ การฝึกจิตและสติช่วยให้เราเห็นความไม่เที่ยงของร่างกายและชีวิต เมื่อจิตสงบและไม่ติดข้องกับกิเลส ความตายจะไม่ต่างจากการก้าวขึ้นสะพานอย่างมั่นคง การเตรียมใจนี้ทำให้เราพร้อมสำหรับภพใหม่ทุกสถานการณ์ สะพานแห่งความตายไม่ได้สร้างขึ้นภายในวันเดียว แต่เป็นผลจากการฝึกฝนและการทำความดีมาตลอดชีวิต การทำบุญ การเจริญสติ และการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น คือสิ่งที่จะทำให้สะพานมั่นคง จิตวิญญาณสามารถเดินทางข้ามไปสู่ภพใหม่ได้อย่างปลอดภัย ผู้ที่ฝึกจิตและทำความดีจะพบว่าความตายไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่เป็นโอกาสใหม่ในการเริ่มต้นภพใหม่ การทำบุญ การเจริญสติ และการทำจิตใจให้สงบ จะช่วยให้สะพานแห่งความตายมั่นคงและปลอดภัย การเข้าใจความจริงนี้ทำให้เรามีชีวิตที่สงบและมีความสุข แม้ในทุกขณะของชีวิต การตระหนักถึงความไม่เที่ยงของชีวิต และการเข้าใจธรรมชาติของการเกิดและการดับทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ การเจริญสติและสมาธิช่วยให้จิตพร้อมสำหรับข้ามสะพานสู่ภพใหม่ การกระทำดีและการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น คือสิ่งที่จะช่วยให้จิตวิญญาณสงบและมั่นคง การเข้าใจเรื่องกรรมและภพใหม่ ช่วยให้เราเห็นความหมายของชีวิต การใช้ชีวิตด้วยความสติ การเจริญเมตตาและการทำความดีทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความสุขและความสงบ การเตรียมตัวสำหรับความตายไม่ได้หมายถึงการรอคอย แต่เป็นการฝึกจิตให้พร้อมสำหรับการเดินทางครั้งสำคัญ การตายคือสะพานข้ามสู่ภพใหม่ เป็นความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงสอน เราไม่อาจหลีกเลี่ยงความตาย แต่เราสามารถเตรียมใจให้พร้อม การทำบุญ การฝึกสมาธิ และการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น เป็นวิธีสร้างสะพานที่มั่นคงสำหรับจิตวิญญาณ เมื่อเรามองความตายเช่นนี้ เราจะเห็นชีวิตทุกวันมีค่า การกระทำทุกอย่างที่ทำด้วยสติและเมตตาจะช่วยสร้างสะพานให้มั่นคง การเข้าใจความจริงนี้ทำให้เราสามารถเผชิญความตายด้วยความสงบและมั่นใจ การตายจึงไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่เป็นการเริ่มต้นภพใหม่ที่สวยงาม การเจริญสติ การทำบุญ และการฝึกจิต เป็นสิ่งสำคัญในการเตรียมตัวสำหรับสะพานแห่งความตาย การฝึกเหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้จิตสงบ แต่ยังทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความสุขและความสงบ เห็นความตายเป็นขั้นตอนธรรมชาติ ช่วยให้เรามีชีวิตที่มีคุณค่า ผู้ที่เข้าใจความจริงนี้จะไม่หวาดกลัวความตาย แต่จะเผชิญด้วยความมั่นคง การฝึกจิต ฝึกสติ และการทำความดี เป็นการเตรียมสะพานที่มั่นคงสำหรับการข้ามสู่ภพใหม่ ทุกกรรมที่เราทำในชีวิตนี้คือรากฐานของสะพานนี้ เมื่อเราพร้อมสำหรับข้ามสะพาน ความตายจะไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่เป็นการเดินทางสู่ภพใหม่ที่เต็มไปด้วยผลของกรรม การเจริญสติ การทำความดี และการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น คือสิ่งที่จะช่วยให้จิตวิญญาณสงบและมั่นคง การมองความตายเป็นสะพานข้ามสู่ภพใหม่ ช่วยให้เราใช้ชีวิตทุกวันอย่างมีคุณค่า ทุกการกระทำทุกความคิดจะเป็นส่วนหนึ่งของสะพาน การฝึกจิตให้สงบและทำความดี คือวิธีที่ดีที่สุดในการเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางครั้งสำคัญ
เมื่อเราพูดถึงความตาย หลายคนอาจนึกถึงความกลัว ความไม่แน่นอน และความสูญเสีย แต่พุทธศาสนาชี้ให้เราเห็นว่า ความตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการเปลี่ยนผ่าน การเดินทางข้ามสะพาน สู่ภพใหม่ ความตายคือขั้นตอนธรรมชาติของชีวิต ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไปเป็นกฎของธรรมชาติ การเตรียมใจสำหรับความตายไม่ใช่เพียงการคิดถึงเรื่องสุดท้ายของชีวิต แต่เป็นการฝึกจิตให้สงบและมีสติทุกขณะ เมื่อจิตพร้อม ความตายจะไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่เป็นการก้าวขึ้นสะพานอย่างมั่นคงไปสู่ภพใหม่ การเจริญสติและสมาธิเป็นเครื่องมือสำคัญในการเตรียมใจนี้ ผู้ที่เข้าใจและฝึกฝนจิตอย่างต่อเนื่อง จะสามารถเผชิญความตายได้อย่างสงบ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราฝึกเจริญสติและทำความดีอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้จิตวิญญาณพร้อมสำหรับการข้ามสะพานแห่งชีวิต การทำดี การให้ทาน การเจริญเมตตา และการฝึกสมาธิ ล้วนเป็นการสร้างรากฐานที่มั่นคงสำหรับสะพานนี้ หลายคนสงสัยว่าภพใหม่จะเป็นอย่างไร พุทธศาสนาสอนว่าภพใหม่เกิดขึ้นตามกรรมที่เราได้สร้างไว้
กรรมดีส่งผลให้เกิดภพใหม่ที่เต็มไปด้วยความสุข ภพที่สงบและงดงาม ภพเหล่านี้ไม่จำกัดเพียงโลกมนุษย์ แต่รวมถึงโลกพรหม โลกเทวดา และโลกอื่นๆ ตามผลของกรรม ในทางกลับกัน กรรมชั่วนำไปสู่ภพใหม่ที่เต็มไปด้วยทุกข์ จิตวิญญาณต้องเผชิญกับผลของกรรมที่ผ่านมา ความเข้าใจเรื่องนี้ทำให้เราเห็นความสำคัญของการกระทำในชีวิตปัจจุบัน การทำความดี การเจริญเมตตา และการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น คือการเตรียมจิตให้พร้อมสำหรับภพใหม่ สะพานแห่งความตายไม่ได้สร้างขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่เกิดจากการฝึกฝนและการทำความดีมาตลอดชีวิต การเจริญสติ การฝึกสมาธิ และการทำบุญ คือสิ่งที่จะทำให้สะพานมั่นคง จิตวิญญาณสามารถเดินทางข้ามไปสู่ภพใหม่ได้อย่างปลอดภัย ผู้ที่ฝึกจิตและทำความดีจะพบว่าความตายไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่เป็นโอกาสใหม่ในการเริ่มต้นภพใหม่ การทำบุญ การเจริญสติ และการทำจิตใจให้สงบ จะช่วยให้สะพานแห่งความตายมั่นคงและปลอดภัย การเข้าใจความจริงนี้ทำให้เรามีชีวิตที่สงบและมีความสุขแม้ในทุกขณะของชีวิต การตระหนักถึงความไม่เที่ยงของชีวิต และการเข้าใจธรรมชาติของการเกิดและดับทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ การเจริญสติและสมาธิช่วยให้จิตพร้อมสำหรับการข้ามสะพานสู่ภพใหม่ การกระทำดีและการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น คือสิ่งที่จะช่วยให้จิตวิญญาณสงบและมั่นคง ทุกลมหายใจ ทุกการกระทำ และทุกความคิด คือส่วนหนึ่งของสะพานแห่งความตาย การฝึกจิตให้สงบและทำความดี คือการสร้างรากฐานที่มั่นคงสำหรับจิตวิญญาณ การตระหนักถึงกรรมและผลของกรรม ช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า และเตรียมพร้อมสำหรับภพใหม่ที่เราจะไป เมื่อเราพร้อมสำหรับข้ามสะพาน ความตายจะไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่เป็นการเดินทางสู่ภพใหม่ที่เต็มไปด้วยผลของกรรม การเจริญสติ การทำความดี และการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น คือสิ่งที่จะช่วยให้จิตวิญญาณสงบและมั่นคง ผู้ที่เข้าใจความจริงนี้จะไม่หวาดกลัวความตาย แต่จะเผชิญด้วยความมั่นคง การฝึกจิต ฝึกสติ และการทำความดี เป็นการเตรียมสะพานที่มั่นคงสำหรับการข้ามสู่ภพใหม่ ทุกกรรมที่เราทำในชีวิตนี้ คือรากฐานของสะพานนี้ การมองความตายเป็นสะพานข้ามสู่ภพใหม่ ช่วยให้เราใช้ชีวิตทุกวันอย่างมีคุณค่า ทุกการกระทำ ทุกความคิดจะเป็นส่วนหนึ่งของสะพาน การฝึกจิตให้สงบและทำความดี คือวิธีที่ดีที่สุดในการเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางครั้งสำคัญนี้ หลายชีวิตที่เต็มไปด้วยการเจริญสติ การทำความดี การให้อภัย และการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น คือการสร้างสะพานที่มั่นคงสำหรับจิตวิญญาณ การเข้าใจความตายและภพใหม่ ช่วยให้เรามีชีวิตที่สงบและมีความสุข และสามารถเผชิญความตายได้อย่างมั่นใจ ความตายคือสะพานข้ามสู่ภพใหม่ เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอน เราไม่อาจหลีกเลี่ยงความตาย แต่เราสามารถเตรียมใจให้พร้อม การทำบุญ การฝึกสมาธิ และการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น เป็นวิธีสร้างสะพานที่มั่นคงสำหรับจิตวิญญาณ เมื่อเรามองความตายเช่นนี้ เราจะเห็นชีวิตทุกวันมีค่า การกระทำทุกอย่างที่ทำด้วยสติและเมตตา จะช่วยให้สร้างสะพานให้มั่นคง การเข้าใจความจริงนี้ทำให้เราสามารถเผชิญความตายด้วยความสงบและมั่นใจ การตายจึงไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่เป็นการเริ่มต้นภพใหม่ที่สวยงาม สุดท้ายนี้จงจำไว้ว่า ทุกชีวิตมีค่า ทุกการกระทำ ทุกความคิดของเราคือส่วนหนึ่งของสะพานสู่ภพใหม่ การฝึกจิตให้สงบ ทำความดี และเจริญสติ คือสิ่งที่จะช่วยให้เราก้าวข้ามสะพานนี้ไปอย่างมั่นคงและสงบ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบ จากช่องจักรวาลพุทธ ตำนานที่โลกไม่รู้ หากชอบเรื่องราวของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องลึกลับอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ